ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีการแจกรหัสไก่ตันด้วยนั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการแจกนั่นเองนะครับ
แล้วทุกคนก็ขอกราบสวัสดี ก็อยู่ในแบบที่มีชื่อ blox fruit กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งผู้เล่นใหม่กันนั่นเองนะครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับก็มีอ้าวคนไทยอยู่ด้วยนะครับขอผลหน่อยครับไม่มีครับเขายังอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่านะเกม นี่ไงเฮ้ยท่าเรือเปลี่ยนไปปะ ผมไม่ได้มานานนะท่าเรือเหมือนจะเปลี่ยนไป นิดนึง โอเคครับวิธีที่เราจะแกล้งผู้เล่นใหม่นะผมก็คือการ สุ่มผลแล้วก็เอาไปวางไว้สักที่ที่หนึ่งนะครับโดยที่เราใช้ผลบอมแบบวางกับระเบิดไว้นั่นเอง กินเลยดีกว่านะครับ เงียบเขาให้ ฟึบ โอเคผมมี skill อยู่นะครับแล้วนี่สุ่มผล กันดีกว่าดู ฟึบ 400,000 ฟึบได้มาแล้วเฮ้ยได้เป็นผลผีว่ะ เดี๋ยวลองถือฟึบ ดูดิว่าไอ้นี่มันจะแซบๆหรือเปล่ายังไง มัน safe zone อ่ะนี่ไงไม่ใช่ safe zone ละ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อันไหนวะอันนี้ปะอันนี้แหละ เอ้าเฮียไม่ออก โอเคครับแล้วเราก็จะวางผลไว้ตรงนี้แล้วกันนะคนดู เขาเห็นปะเขาเห็นผมปะ เปิด PVP ไหมอ่ะ สุ่มผลดีกว่าครับ เขาเท่าไหร่อ่ะเวล600เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ ลืมเกือบลืมคนดู ผมเล่นเป็นสายดาบอยู่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นสายผลงอน ลืมเกือบแล้วคนดู มัน เปลี่ยนเป็นสายผลไงวะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสายผลก่อนแต่มันเปลี่ยนยังไงอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสายผลยังไงอ่ะไม่ใช่เกาะกลางอ่ะ มันเปลี่ยนไงวะ เอ้า คนดูผมหาที่ restat โลกหนึ่งไม่เจออ่ะคนดูโอ้เศร้า ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะคนดูไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีก2 ชั่วโมงแล้วกัน เย่ ก็ปล่อยให้เขาได้ใช้เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งแดกแล้วกันนะผลสโมกดีอยู่แล้ว นี่คนไทยจริงด้วย ก็อย่าเพิ่งแดก เก็บสโมก ฟาร์มดีกว่า โอเคเรา เฮ้ย ไม่รับดับกูบิด โอเคครับคนดูในเมื่อผมไม่มีรหัส blox fruit นะครับเราก็อยู่กันในร้าน อันนั้นแหละครับโอเคนะครับมันขึ้นมาอันแรกนะครับเรามาอันนี้ดีกว่าไก่ตัน35ครับ เอาไปเลยแล้วกัน ชิง โอเคผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่โลกหนึ่งแล้วนะครับผมไอ้เชี่ยมันดูเลเวลไม่ได้อ่ะผมเสียดายอ่ะ ไอ้เชี่ยมันเป็นไฮคิอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฮคิ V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  เฮียอะไรวะนั่นแหละ V V1 โอเคครับคนนู้นเขาเหมือนมีอยู่คนนึงนะครับเขาเวล35เมื่อกี้ผมใช้ท่าหลักไปดูมาแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาผลออกมากินเลยดีกว่านะครับ ผลบอม มา กินเข้าไป เฮ้ยไอ้นี้มันผลถาวรนะไม่น่ามีนะ ไอ้เชี่ยไม่มีมาร์ท ไอ้ชิบหายคนดู เมื่อกี้เรียกว่าวอร์มรอบนี้เนี่ยมาของจริง ดาบแป๊บนึงผมเตรียมดาบไว้สู้ก่อน ดาบที่ต่อสู้น่าจะเหมาะน่าจะเป็นดาบที่มี เขาเรียกว่า AOE เอา skill หนีไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เคลื่อนที่กดค้างเคลื่อนที่ไกลนะครับนี่ไงไอ้เหี้ยมีแต่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมีสัตว์ประหลาด ย้ายเซิร์ฟดีมาเนาะ เฮ้ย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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างหน้านะครับ ผมสุ่มผลเลยดีกว่า โอเคฟึบได้ผลสไปซ์มานะครับ เหมาะแก่การเกรียนผู้เล่นใหม่ เอาผลไหมน้อง เอาผลไหมน้องเอ็งเห็นพี่ปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เราไปเกาะกลางดีกว่านะครับ คนข้างหน้าดูมีแวว เขาจะแวะไหม แวะเหอะมึงแวะให้กูดิ เอาเนี่ยกูให้ผลปีศาจไปเลยนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาแวะปะแวะปะเอาเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดโยนละเอาผมโยนผลตรงนี้ละ เอานี่อ่ะ มานี่มานี่เอาผลเอาผล มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เรียบร้อย <laughs> เหมือนเราเจอไอ้เหี้ยผลปีศาจเหรอวะเหี้ยมันเคลื่อนที่เร็วจัด ผลหรือโปร โอเคเราไปตรงมันดีกว่าเหมือนจะมีคนนะครับ เร็ว400กว่า เอาผลปีศาจไหมหนุ่ม ฟึบโอเคครับเราจะวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ฟิงโอเค เอาผลสไปซ์ เอาสไปซ์ไหม โอเคถ้าเขาไม่เอาเราก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะคนดู เอ้าเหี้ยโปไอ้สัตว์